พลอยใสเพชรยนต์สวัสดีค่ะ สวัสดีพี่ๆน้องๆทุกท่านเลยนะคะ กลับมาเจอกับพลอยใสเพชรยนต์ในช่องพลอยใสรถสวยรีวิวนะคะ วันนี้ก็อยู่กันที่บริษัทเพชรยนต์สำนักงานใหญ่ซอยเสรีไทย หกสิบแปด แยกหนึ่ง เขตมีนบุรี จังหวัดกรุงเทพมหานครนะคะ ใครที่เคยเข้ามาแล้วนะคะ ได้รถกลับไปทุกคนแน่นอนนะคะวันนี้ก็มาแนะนำรถเข้าใหม่นะคะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กด Subscribe ให้พลอยใสด้วยนะคะ จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆ รถสวยๆนะคะสำหรับด้านหน้าพลอยใสนี้เลยนะคะ เป็นตัว Isuzu D-Max สามจุดศูนย์ Z เพชรเฉียดนะคะ ปี สองพันสิบเก้า คันนี้สีดำใส่แคลรี่บอยมาให้เรียบร้อยเลย เหมาะสำหรับคนที่กำลังตามหารถไว้ใช้งานนะคะ คันนี้เป็นรถปี สองพันสิบเก้า เลขไมล์อยู่ที่ หนึ่งแสนเจ็ดหมื่น ถ้วนเลยนะคะ เลขไมล์ หนึ่งแสนเจ็ดหมื่น ราคาอยู่ที่ หกแสนสามหมื่นเก้าพัน บาทนะคะ แต่ว่าพี่ๆคนไหนนะคะ ถ้าอยากให้ถอดแคลรี่บอยออกนะคะ สามารถแจ้งได้เลยนะคะ แต่ว่าเราก็จะให้ไปทั้งเซตเลยเนาะ คันนี้นะคะผ่อนอยู่ประมาณ หนึ่งหมื่นหนึ่งพัน บาทนะคะสำหรับรายได้ สองหมื่นสี่พัน บาทขึ้นไปนะคะ สามารถเช่าซื้อเจ้า D-Max คันนี้ได้เลยนะคะ เดี๋ยวพลอยใสจะพาไปดูรายละเอียดรอบคันนะคะ ทั้งภายนอกภายในว่าออปชั่นของเขานะคะ มีอะไรมาให้บ้างนะคะ แต่ต้องบอกก่อนเลยนะคะ คันนี้นะคะยอดจัดได้นะคะ ถ้าใครเครดิตดีนะคะ ก็สามารถฟรีดาวน์ได้เลยนะคะ รายได้เป็นสองเท่าของค่างวด แสดงเอกสารแสดงรายได้นะคะ ชัดเจนตรงไปตรงมาตรวจสอบได้นะคะ สามารถเช่าซื้อรถยนต์คนเดียวโดยไม่ต้องค้ำได้เลย อายุ ยี่สิบ ปีบริบูรณ์ขึ้นไปนะคะเดี๋ยวเริ่มดูจากด้านหน้าตัวรถเลยแล้วกันนะคะสำหรับคันนี้นะคะเป็นกระจังหน้าโครเมียมนะคะ ซึ่งเป็นทรงเขี้ยวดุดันแบบนี้เลย มาพร้อมกับสัญลักษณ์แบรนด์ของเขานะคะ Isuzu โครเมียมตรงกลางนะคะ กระจังหน้าด้านล่างนะคะ เป็นสีดำรวงผึ้งสีดำนะคะ แล้วก็มาพร้อมกับป้ายทะเบียน แปดกลหกเก้าสองศูนย์ กรุงเทพมหานครนะคะ ก็จะได้เป็นป้ายทะเบียนนี้ไปเลย ไฟหน้าของเขานะคะได้มาเป็นไฟหน้ามันโปรเจคเตอร์เรียบร้อยแล้วนะคะ แล้วก็เพิ่มเติมมีไฟ Daytime Running Light นะคะ ซึ่งเวลากลางคืนนะคะ เปิดออกมาจะสวยมากๆเลย ตัดด้วยโครเมียมนะคะ ขอบบอกเลยว่าสวยจริงๆนะคะ เป็นไฟแท้เดิมโรงงานด้วยนะคะ ไม่เคยแตกไม่เคยร้าวไม่เคยเปลี่ยนมา ในส่วนของไฟตัดหมอกนะคะ มีมาให้หนึ่งคู่หน้าเลยนะคะ อยู่ตรงด้านล่างแบบนี้ กันชนด้านข้างนะคะ แนบสนิทยืนยันได้ว่ารถของเราไม่เคยประสบอุบัติเหตุพลิกคว่ำจมน้ำหรือชนหนักมานะคะ ผิวพรรณด้านข้างตัวรถเรียบเนียนนะคะ ไม่มีรอยลักยิ้มแก้มบุ๋มใดๆเลย สามารถเช็ค warranty ศูนย์ได้ทุกคันเลยนะคะ ของรถของพลอยใสนะคะ ที่นำมารีวิวนะคะ สามารถตรวจสอบ history ที่มาที่ไปได้ทุกคันเลยนะคะ มาดูในส่วนของตัวล้อกันต่อเลยนะคะ ในส่วนของตัวล้อนะคะ ได้มาเป็นล้อแม็กของเดิมของแท้ตรงรุ่นเลยนะคะ ซึ่งสภาพแม็กนะคะ ยังไม่มีรอยขีดข่วนตามการใช้งานเลยนะคะ แทบจะไม่มีรอยขีดข่วนเลยนะคะ อาจจะมีรอยลอกนิดหน่อยนะคะ เพราะว่าตามการใช้งานเนาะ ตัวยางของเขานะคะได้เป็นยางปี สองพันยี่สิบ นะคะ ได้เป็นยาง Bridgestone นะคะ ปี สองพันยี่สิบ สำหรับคันนี้นะคะ สภาพใหม่สภาพสวยเลย แล้วก็ภายในซุ้มล้อนะคะ หัวน็อตนะคะ อยู่ที่เดิมนะคะ ไม่มีการขยับหรือไขใดๆทั้งสิ้นเลย ด้านข้างนะคะ มีในส่วนของบันไดข้างนะคะ มีมาให้แล้วนะคะ ซึ่งตัวบันไดนะคะ แทบจะไม่มีรอยขีดข่วนเลย โลโก้คันนี้มาครบชัดเจนนะคะ ตัวกระจกมองข้างนะคะ เป็นโครเมียม มีไฟเลี้ยวให้ในตัวกระจกพร้อมเลย แล้วก็เป็นปรับพับไฟฟ้าเรียบร้อยแล้วนะคะ ถัดมาที่กระจกตัวรถนะคะ เป็นกระจกแท้เดิมโรงงาน ไม่เคยแตกหรือเปลี่ยนมาแน่นอน ด้ามจับประตูของเขาจะได้มาเป็นโครเมียมนะคะ คันนี้สี่ประตูนะคะ บอกเลยว่าสวยงามมากๆนะคะ ในราคานี้แคลรี่บอยนะคะ ก็สวยงามเลยนะคะ มีชุดตกแต่งหลังคาด้านบนด้วยนะคะ หรือถ้าใครนะคะ อยากจะให้ถอดออกก็ได้เช่นเดียวกัน ให้ดูในส่วนของคัสซีด้านหลังนะคะ นี่ล้อหลังฝั่งซ้ายนะคะ สภาพแบบนี้เลยนะคะ สภาพเดิมๆแท้แน่นอนนะคะ แล้วก็ยางอะไหล่ด้านล่างนะคะ มีครบเลยนะคะ ในส่วนของตัวเพลาตัวยางอะไหล่นะคะ ก็เป็นของเดิมทั้งหมดเลยนะคะ เราไม่เคยดัดแปลงหรือตัดต่อกลับสีอย่างแน่นอนนะคะ มาดูในส่วนของด้านท้ายกันเลยนะคะ ด้านบนนะคะจะมีสปอยเลอร์แล้วก็ไฟเบรกดวงที่สามให้ด้วย ในส่วนของไฟท้ายของเขานะคะ ก็เป็นไฟแท้เดิมโรงงานเพิ่มเติมนะคะ ได้เป็นไฟ แอล อี ดี Daylight ด้วยนะคะ ในส่วนของตรงนี้ ซึ่งกลางคืนนะคะจะสวยมากๆเลย แล้วก็มาพร้อมกับบันไดหลังนะคะ มีกล้องถอยให้หนึ่งตัวนะคะ โลโก้มาครบเลยนี่ ปึ๊บ อ่า เปิดดูข้างนเปิดดูข้างในนะคะ นี่เวลาเปิดนะคะ ตัวสปริงของเขาเนี่ย ตัวล็อกสปริงนะจะเปิดขึ้นเลยนะคะ เราไม่ต้องดันขึ้นนะคะ สภาพ liner นะคะ สามารถเก็บของได้เพียบเลย แล้วก็ใหม่สะอาดมากๆนะคะสำหรับคันนี้ นี่ประมาณนี้เลยนะคะ ปึ๊บ เดี๋ยวเราไปดูในส่วนของภายในตัวรถกันเลยนะคะ ว่าเป็นยังไง เพิ่มเติมนะคะ ในส่วนของด้ามจับประตูของเขานะคะ ฝั่งคนขับก็จะมีในส่วนของปุ่มเซ็นทรัลล็อกมาให้ด้วยนะคะ อ่ะเปิดมาข้างในนะคะ ภายในคันนี้นะคะเป็นสีดำนะคะ ซึ่งตัดกับสีน้ำตาลนะคะ ตัวเบาะจะเป็นสีน้ำตาล แต่ว่าพื้นนะคะจะเป็นสีดำในส่วนของแผงประตูนะคะ ได้มาเป็นที่ที่อ่าที่พักแขนที่เป็นเบาะหนังนะคะ มีช่องเก็บของให้นะคะ มีช่องเก็บของให้ทางด้านล่างด้านบนเลย แล้วก็ตัวแผงสวิตช์ควบคุมนะคะ ตรงนี้นะคะมามีมาให้ครบเลย มาดูด้านในกันนะคะ ในส่วนของด้านในนะคะ ก่อนที่จะไปถึงพวงมาลัยนะคะ แวะด้านข้างนิดนึง ตรงนี้นะคะจะเป็นตัวปรับระดับนะคะ ไฟแล้วก็ตัวปรับกระจกข้างซ้ายขวาแบบออโต้นะคะ แล้วก็มีโหมดกันลื่นอะไรมาให้นะคะ ในส่วนของด้านล่างตรงนี้นะคะ จะเป็นตัวเปิดฝาท้ายแล้วก็เปิดถังน้ำมันนะคะ ถังน้ำมันจะอยู่ฝั่งขวานะคะ เปิดฝากระโปรงนะคะ จะอยู่ฝั่งซ้ายตรงนี้เลยนะคะ เมื่อกี้พูดผิดขออภัยด้วย ต่อมานะคะในส่วนของพวงมาลัยนะคะได้มาเป็นพวงมาลัยแบบ multifunction เรียบร้อยแล้วนะคะพวงมาลัยสามก้าน multifunction เลยนะคะซึ่งตัวปุ่ม control ต่างๆนะคะพี่ๆสามารถ control ได้จากตรงนี้เลยนะคะไม่ว่าจะเป็นรับสายโทรศัพท์หรือว่าเชื่อมต่อวิทยุ เอฟ เอ็ม เอ เอ็ม นะคะเพิ่มเสียงเบาเสียงนะคะก็สามารถสั่งการจากพวงมาลัยนี้ได้เลย ขยับไปข้างในนะคะในส่วนของหน้าจอชุดเครื่องเสียงนะคะเขามาพร้อมกับหน้าจอทัชสกรีนนะคะระบบสัมผัสแบบเจ็ดนิ้วเลยนะคะไร้ขอบเลยนะคะไม่มีขอบกั้นใดๆทั้งสิ้นนะคะซึ่งใครที่มีลูกเล็กนะคะเด็กน้อยดูตรงนี้ได้เลยนะคะตัวระบบแอร์ของเขานะคะได้มาเป็นระบบแอร์ที่เป็นออโต้เรียบร้อยแล้วด้วยนะคะมีที่จุดบุหรี่มาให้ตัวเกียร์นะคะได้มาเป็นเกียร์ออโต้นะคะคันนี้เป็นเกียร์ออโต้เช่นเดียวกัน ด้านบนนะคะใหม่สะอาดนะคะมีที่เก็บสำหรับไฟ ที่เก็บแว่นตานะคะสามารถใส่กล่องแว่นตาได้แล้วก็ดวงไฟนะคะมีมาให้เพดานด้านบนนะคะด้านหลังตรงก็มีไฟเช่นเดียวกันนะคะ มาที่เบาะเลยนะคะคันนี้นะคะได้มาเป็นเบาะหนังปรับไฟฟ้าสีน้ำตาลแบบนี้เลยซึ่งสภาพเบาะนะคะไม่มีขาดไม่มีช้ำเลยนี่ สภาพเบาะใช้งานได้ปกติคันนี้ได้รถสภาพสวยสภาพดีแน่นอนนะคะปรับใช้งานได้ปกติเลยนะคะไม่มีชำรุดหรือใดๆทั้งสิ้นเลย สามารถใช้งานได้ปกติทั้งหมดเดี๋ยวมาดูด้านหลังกัน พื้นที่ผู้โดยสารด้านหลังนะคะเขาจะให้ในส่วนของตัวเบาะ อ่าเบาะหนังก็กระเป๋ากระเป๋าจิงโจ้นะคะมีมาให้แล้วก็ตัวเบาะด้านหลังเนี่ยจะมีตรงนี้อ่ะสามารถดึงลงมาได้นะคะหรือจะเก็บขึ้นไปก็ได้นะคะเวลาเราทานอะไรหรืออยากจะพักแขนนะคะก็สามารถ ดึงลงมาได้เลยนะคะแล้วก็พื้นที่นะคะกว้างขวางนะคะซึ่งคันนี้ต้องบอกเลยว่าตอบโจทย์ได้ดีสำหรับใครที่มีครอบครัวใหญ่นะคะอยากได้รถกระบะแต่ว่าไม่ชอบรถสไตล์ครอบครัวไม่ชอบรถเก๋งอยากได้รถกระบะนะคะก็แนะนำคันนี้เลยนะคะ ใช้งานได้ดีนะคะตอบโจทย์สามารถนั่งได้หลายคนนะคะนั่งได้หลายคนสำหรับใครที่มีครอบครัวเยอะและที่สำคัญนะคะสามารถเก็บของด้านหลังได้อีกด้วยนะคะเอาไปต่อยอดในการทำงานได้อีกนะคะหรือจะนั่งด้านหลังเก็บของด้านหลังอันนี้ได้หมดเลยนะคะแล้วก็ตรงนี้เพิ่มเติมนะคะจะมีในส่วนของ นี่ดึงลงมาจะเป็นที่วางแก้วสำหรับด้านหลังนะคะซึ่งสามารถวางได้ถึงสองใบเลยนะคะเวลาเราเอาอะไรขึ้นมาทานบนรถนะคะคันนี้ก็ถือว่าตอบโจทย์และสะดวกสบายได้ดีเลยสำหรับ Isuzu D-Max นะคะ Isuzu D-Max นะคะเป็นตัวรุ่นนะคะหลายๆคนนะคะชื่นชอบแล้วก็ใช้กันเยอะไม่แพ้กับ Toyota ไม่แพ้ Nissan เลยอันนี้พลอยสายกล้าพูดได้เลยนะคะขายดีมากๆนะคะขายดี เป็นอีกหนึ่งตัวรุ่นหนึ่งเลยนะคะ ที่ขายดีมากๆนะคะ ตัวเครื่องของเขานะคะไม่ค่อยจะมีปัญหาสักเท่าไหร่ ใครจะอยากเอาไปใช้เอง หรือเอาไปแต่งหรือจะเอาไปทำมาหากินอะไรก็ได้นะคะ คันนี้เครื่องตัวนี้นะคะ ต้องบอกเลยว่าดีจริงๆนะคะ ทั้งออปชั่นนะคะ ทั้งรูปทรงนะคะ เอกลักษณ์นะคะ ครบหมดเลย เพราะฉะนั้นคันนี้ราคา หกแสนสามหมื่นเก้าพัน บาท พี่ๆท่านไหนที่สนใจนะคะ ติดต่อเข้ามาหาพลอยใสได้เลยที่เบอร์ ศูนย์ แปด หนึ่ง หนึ่ง ห้า หก สี่ ศูนย์ หก ห้า นะคะ รีบโทรมานะคะ ก่อนที่รถจะไม่อยู่นะคะ โอเค ออกได้ทุกอาชีพนะคะ ออกได้ทุกอาชีพเลย มีหลักฐานแสดงรายได้ชัดเจนก็ออกได้เลยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นพนักงานบริษัทข้าราชการพยาบาลนะคะ หรือว่า เกษตรกรแล้วก็คนขายลอตเตอรี่นะคะ หรือแม้กระทั่งไรเดอร์ไลน์แมนนะคะ ถ้ามีเอกสารรายได้แสดงรายได้ที่ชัดเจนนะคะ ออกรถได้ทุกคนนะคะ อายุ ยี่สิบ ปีบริบูรณ์ขึ้นไป อยู่ต่างจังหวัดไม่สะดวกมาเซ็นที่นี่ แต่ว่าอยากได้รถที่นี่ทำยังไงนะคะ ซื้อได้ไหมต้องบอกได้เลยว่าซื้อได้นะคะ เพราะว่าอะไรนะคะ เพราะว่าเรามีบริการเซ็นสัญญาให้ถึงหน้าบ้านเลยนะคะ ฝากไว้ด้วยนะคะ ถ้าหากพี่ๆท่านไหนสนใจก็รีบโทรเข้ามาหาพลอยใสที่เบอร์ด้านล่างนี้เลย เดี๋ยวจะแปะไว้ให้ตรงนี้นะคะ ขวามือด้านล่าง โอเคสำหรับวันนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีค่ะ